นี้เรามาถ่ายนะครับ ดูผลของ สวนไอเดชานะครับ ที่ใส่ บาวคอน 20-10-10 ไป แล้วกำลัง จะใส่ 15-20 โนวาเทคตามมานะครับ ครับ
ดีครับผม
วันนี้น้องพงศ์บริษัท COMPO Expert นะครับ ก็แวะมาเยี่ยมไอเดชานะครับ ที่ได้ใช้ปุ๋ยตัว บาวคอน 20-10-10 ไปเนาะไอเดชาใช้ตัวบาวคอน 20-10-10 ที่เร่งลูกเล็กแล้วก็ฟื้นต้นไปกี่รอบนะครับ
สองรอบแล้วครับ
2 รอบเนาะ
ครับผม
ก็แล้วอัตราใช้ไอเดชาใช้ปุ๋ยบาวคอน ประมาณกี่ขีดต่อต้นครับ
ประมาณสี่ขีดครับ
4 ขีดเนาะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ลูกก็ขยายขนาดพอสมควรแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอาไอตัวเดี๋ยวไอ
ครับ
15-20 ตัวโนวาเทคมาตัวนี้เอามาขยายลูกเนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะใส่ในวัน2วันนี้แหละเดี๋ยวมาติดตามผล เรื่องขยายขนาดผลเป็นยังไงให้ดูอีกทีหนึ่งจะสอบถามความประทับใจของไอเดชานะครับว่าใช้ตัวบาวคอน 20-10-10 ไปแล้วเนี่ย จากการเทียบกับปุ๋ยอื่นๆที่เคยใช้เนี่ยรู้สึกยังไงมั่งครับ
ก็ดีอยู่ครับดีครับ
ครับความเขียวเป็นไงมั่งไอเดชาประทับใจไหม
ครับเขียวครับ
แล้วความเขียวนานล่ะเป็นไงมั่ง
ครับก็ดีครับดีเขียวนานอยู่ครับ
แล้วขนาดลูกที่มันขยายล่ะลูกเล็กเนี่ยเป็นไงมั่งประทับใจไหม
ประทับใจอยู่ครับ
ได้นะครับก็
ได้อยู่ครับ
อันนี้เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ ก็นี่แล้วก็มี 15-10 โนวาเทคเดี๋ยวใส่เร็วๆวันนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกท่านมาดูอีกทีหนึ่งยังไงวันนี้ก็ขอบคุณไอเดชามากเนาะที่สละเวลาให้มาสัมภาษณ์นะครับขอบคุณครับไอเดชาครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับผม ครับผม
ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาซูมดู ตอนใช้บาวคอน 20-10-10 ไปแล้วที่ว่าขยายขนาดผลของไอเดชานะครับอันนี้ก็มารบกวนแกกำลังทำงานเลยนะครับ ก็อันนี้ให้ดูขนาดผลนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะใส่ 15-20 นะครับ ที่
ให้เราคนที่ครับ
เร่งขยายขนาดผลนะครับ ก็ดูเขียวนะครับ เขียวเข้ม
ที่โบได้ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ
ไม่ใช่
ใบอ่อนจะแตกนะครับ เขียวนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดู หลายๆ
คิดว่าไง
เนี่ยครับ อันนี้
มันปาลูกมันปาเนี่ย
ครับก็จะมียอดอ่อนขึ้นมาเนาะ นะครับ แล้วก็มี นี่ขนาดผล นี่ครับ
เอกิโลเจ เอนี่ปาเจนอกเกล
ก็ ติดผล แน่นทรงพุ่มนะครับ
บ้าฟันบ้าฟัน
นี่นะครับ นี่ ขยายขนาดผลนะครับ ก็ไอเดชานี่ติดเยอะนะครับ จากที่ ดู ด้วยกะคร่าวๆนะครับนี่ครับ ก็เนี่ยครับ ผลเต็มต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ขนาดนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพให้ดูเรื่อยๆ หลังจาก ใช้โนวาเทค 15-20 ขยายผลไปแล้ว นะครับ นี่ของไอเดชานี่ติดดกนะครับ เนี่ยครับ ขอบคุณครับ